สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบครับที่พี่วุฒิและเพื่อนใช้ในการ ไลฟ์สด สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหา ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะ ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบครับที่ ใช้ในการเตรียมตัวสอบก็คือการถ่ายทอดสดในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการเตรียมตัวสอบตัวอย่างแนวข้อสอบทั้งรูปแบบของไฟล์ PDF แล้วก็ในรูปแบบของ ออนไลน์ ซึ่งท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้จริงๆนะครับ ในเรื่องนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นความรู้ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่าน นั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการส่งคืนงบประมาณเงินอุดหนุน สำหรับภารกิจป้องกันและก็ควบคุมไฟป่า อ้างอิงตามว.121 ลงวันที่ 13 มกราคม 2568 นะครับ ในหนังสือฉบับนี้เนี่ยมีไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตามบัญชีแนบท้ายหนังสือฉบับนี้ ซึ่งท่านสามารถที่จะเข้าไป ดาวน์โหลดว.121 แล้วก็ ดูบัญชีแนบท้าย หนังสือฉบับนี้ได้ด้วยการสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ นี่เป็นกลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิเพื่อนใช้เป็นช่องทางในการอัปเดตความรู้ใหม่กฎหมายใหม่ ท่านที่กำลังเรียนรู้ในความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายในการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ติดตาม ได้ด้วยการสแกน QR code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ในเนื้อหาสาระของหนังสือฉบับนี้นะครับได้บอกให้เกิดความเข้าใจแบบนี้ครับว่า ตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี 2567 ในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ ที่เป็นการส่งเสริม การกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งบเงินอุดหนุน ทั่วไป เงินอุดหนุนสำหรับภารกิจป้องกันและควบคุมไฟป่าขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เนื่องจากว่า กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้รับแจ้งว่า มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บางแห่งที่รับเงินจัดสรรเงินอุดหนุนสำหรับภารกิจป้องกันและควบคุมไฟป่า แต่ไม่ได้รับการถ่ายโอน ภารกิจป้องกันและก็คุมไฟป่าจาก กรมป่าไม้และก็ไม่มีพื้นที่ป่าสงวนในพื้นที่ จึงมีความประสงค์ที่จะไม่รับงบประมาณ และก็ส่งคืนให้แก่ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อให้การส่งคืนงบประมาณเงินอุดหนุนสำหรับภารกิจป้องกันและก็คุมไฟป่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นพิจารณาแล้วมีความเห็นแบบนี้ครับ 1. ถ้าดูตามประกาศของคณะกรรมการการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องของ หลักเกณฑ์การจัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไปให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 2567 กำหนดเอาไว้ว่าเงินอุดหนุนทั่วไปที่จัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ในวงเล็บที่ 30 เป็นเงินอุดหนุนสำหรับป้องกันและควบคุมไฟป่าขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 50,265,600 บาท และก็ในข้อ 4 กำหนดว่า ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำเงินอุดหนุนทั่วไปที่ได้รับจัดสรรตามข้อ1เนี่ยนะครับไปจัดทำเป็นข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี และหากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำเงินไปใช้จ่ายแล้วก็มีเงินเหลือจ่ายให้ตกเป็นเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จากตรงนี้ครับ ประกอบกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงิน และก็การตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 ในข้อที่ 103 กำหนดว่า กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับเงินรายรับและต่อมามีการขอคืนในลักษณะราบไม่ควรได้ ภายในกำหนดอายุความ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถอนคืนเงินรายรับโดยถือปฏิบัติตามข้อที่ 104 ข้อที่ 105 ซึ่งข้อที่ 105 กำหนดว่า วิธีการถอนคืนเงินรายรับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือปฏิบัติดังนี้ 1. ขอเงินคืนภายในปีงบประมาณที่รับเงิน 2. ขอคืนภายหลังปีงบประมาณที่รับเงิน ย้อนกลับมาดูกรณีที่เป็นการขอคืนเงิน ในกรณีที่เป็นการขอคืนเงิน ภายในปีงบประมาณ ในข้อที่ 1 ที่เป็นการขอคืนเงินภายในปีงบประมาณเนี่ยเป็นอำนาจของนายก เป็นผู้อนุมัติ เอาข้อที่จริงนะวันนี้ ไม่ได้อยู่ในปีงบประมาณแล้ว ก็จะเข้าหลักเกณฑ์ในข้อที่ 2 ครับ ในข้อที่ 2 ก็คือเป็นการขอคืนเงินภายหลังปีงบประมาณ กรณีที่เป็นการขอคืนเงินภายหลังปีงบประมาณเนี่ยเมื่อตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องเนี่ย จะเอาเงินจากไหนมาคืน ให้จ่ายขาดเงินสะสม โดยต้องได้รับอนุมัติจากสภาท้องถิ่น อันนี้คือแนวทางในการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝาก แล้วก็กรณีที่ท้องถิ่นที่ต้องคืนเงิน สำหรับภารกิจป้องกันและควบคุมไฟป่าก็ต้องปฏิบัติตามว.121 ลงวันที่ 13 มกราคม 2568 นี้ ประการต่อมาครับ กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับการจัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไป รายการเงินอุดหนุนสำหรับป้องกันและควบคุมไฟป่าขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็มีเงินเหลือจ่าย และกรณีที่องค์กรปกครองส่วนได้รับการจัดสรรโดยที่ไม่มีเป้าหมาย หรือ ได้รับการจัดสรรงบประมาณเกินเป้าหมายจริงเนี่ย เงินดังกล่าวเงินตัวนี้นะครับก็จะตกเป็นเงินสะสม ตามประกาศของคณะกรรมการการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อย่างไรก็ดีครับ กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนสำหรับป้องกันและควบคุมไฟป่าโดยที่ไม่มีเป้าหมาย หรือ ได้รับการจัดสรรเงินงบประมาณเกินเป้าหมายจริงเนี่ยหากคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรียกคืน เงินในภารกิจนี้นะครับ ก็สามารถดำเนินการถอนคืนเงินรายรับได้ โดยปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและก็การตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 ในข้อที่ 103 105 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 แล้วแต่กรณี ปัจจุบันก็จะเข้าวงเล็บ 2 นะ คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชุมครั้งที่ 3/2567 เมื่อ 11 พฤศจิกายน 2567 ได้ตอบข้อหารือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรณีคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีประกาศกำหนดหลักเกณฑ์การจัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไป ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 67 ซึ่งกำหนดให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไปรายการเงินอุดหนุนป้องกันและควบคุมไฟป่า ให้กับเทศบาลตำบลให้กับอบต.ตามหลักเกณฑ์ ในการจัดทำของงบประมาณปี 2567 หากท้องถิ่นนำไปใช้จ่ายและมีเงินเหลือจ่ายให้ตกเป็นเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นอกจาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับจัดสรรงบประมาณโดยไม่มีเป้าหมาย หรือได้รับการจัดสรรงบประมาณเกินเป้าหมายจริง ย่อมสามารถส่งคืนเงินงบประมาณโดยถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการเก็บรักษาเงินการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ.
2566 นี่คือแนวทางในการปฏิบัติเรื่องของการใช้จ่ายเงิน การคืนเงินอุดหนุนสำหรับภารกิจป้องกันและคุมไฟป่า ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ กดติดตามช่องนี้เอาไว้ท่านจะไม่พลาดสิ่งใหม่ๆ และท่านสามารถที่จะอัปเดตกฎหมายใหม่ได้ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ